ครับก็สวัสดีนะครับเออมื้อนี้ก็เป็นประเพณีบุญเบิกบ้านของชาวบ้านคำสง่าเฮา เพิ่นก็เฮ็ดธงหน้างัวมานะครับมามาตุ่มมาโฮมกันใส่กองเจดีย์ทรายนี่แหละ สำหรับมื้อนี้นะครับเป็นประเพณีของไทยอีสานเฮา เฮ็ดกันมา ถ้าบ่เบิกบ้านก็ลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้ครับก็ต้องเบิกบ้านซะก่อนพ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาหลายหลายพี่น้อง เต็มศาลา กำลังใส่บาตรอยู่นะครับเด้อ เพิ่นกำลังใส่บาตรเรียงแถวกันใส่บาตรอยู่ กำลังเรียงแถวกันใส่บาตร เป็นบุญเบิกบ้านของชาวบ้านคำสง่าเฮา ในบ้านคำสง่าเฮาเฮ็ดบุญเบิกบ้านเด้อครับเด้อ บุญเบิกบ้าน กำลังใส่บาตร เต็มอยู่ ใส่บาตร โอ้พ่อแม่พี่น้องเฮาใส่บาตรใส่หยัง เต็มศาลาวัดเลยพี่น้อง เป็นประเพณีไทยอีสานบ้านเฮา ถ้าบ่เบิกบ้านก็ลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้พี่น้อง ก็เลยเฮ็ดบุญเบิกบ้านซะก่อน เช้านี้อยู่ ศาลากลางบ้านนะครับเด้อศาลากลางบ้านครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับเด้อคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ